มาครับ เข้าบ้านแล้วครับ ได้อยู่ เนี่ย ผลงานมื้อนี้ ตึงๆ ซะก่อน จังดึง หมุนตึงๆ ก็ดึง อยู่บ่ นี่ นี่มันกินควายผมนะ เร็วๆ มันสิหลุด มันกินควายว่ามัน มาเลยพี่น้อง มาเรื่อยๆ ไปไสล่ะ หลุดล่ะ เว้ย บ่ โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้อง เบ็ดดวงน้อย เปลี่ยนดวงเบ็ดก่อน โอ้ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ใจมันมักนี่แหละ ปลากินเบ็ดมันหลุด ปลานิลตัวบักใหญ่นี่ โอ้ย เสียดาย ฝนก็เริ่มมาแล้ว เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว ฝนตกกับปลาก็สิกินเหยื่อตัว บ่หันปลานิล โอ้ เสียดาย ไปลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ มา เป็นไงล่ะ ฝนตกให้ปลากินดี เอ้า โอ้ กินแล้ว ปลายังล่ะ โอ้โห โอ้ย เอาไหม เอาไหม โอ้ย มันจะได้ ลุ้น ลุ้น ผู้ลุ้นกันลุ้น ดึงแล้วบ่ เอาไหมเฮ้ย เอาไหม มันของอยู่บ่ ปลานิลเด้อนั่น ปลานิลเด้อนั่น ดึงดู มันสิเข้าปลานั่น นั่น นั่น ค่อยๆ ค่อยๆ ปลานิลบ่ ปอง เออ อย่างสวยครับ อย่างสวย ดึงเข้ามาเลย จะสร้างดอกคันเบ็ดคันน่ะ เนี่ย ปลานิลมาแล้ว เอา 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 โอ้ เฮ็ดจังได๋ดอกเว้ย เอาลงแต่ เอา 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 โอ้ เฮ็ดจังได๋ดอกเว้ย เอาลงต่ำๆ นะเบ็ดนั่น เนี่ย แหม่ เด็ดจ้ะ เนี่ย หมานยามมื้อแลงพี่น้อง หลังฝนตก ต่อ ต่อ ลุยต่อ หืม ตัวเก่าตัวนี้ ไปสิ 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 รอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่าย รอบว่างหั้นเมือเอาของ กลับมาใหม่ 4 โมง เริ่มหมาน มาครับ เข้าบ้านแล้วครับ ได้อยู่ เนี่ย ผลงานมื้อนี้ เนี่ย เป็นไงผลงานมื้อนี้ เนี่ย ตัวพอดีกินพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใด พอดี พอดี ปลาตองก็ได้ ปลานิล ไปครับ มื้อหน้า ลุ้นใหม่ ไป